นี่เจ้า ท่าเรือข้ามฟากเจ้า ท่าเรือข้ามฟาก นี่ดู คนเปิ้นซื้อ อ๋อ ใจ๊เงินสดซื้อก็ได้ ใจ๊การ์ดซื้อก็ได้ เพราะบางตี้อัน ตู้บางตู้อะ ใจ๊เงินสดซื้อบ่ได้ดู โดยเฉพาะ แฟรงก์เฟิร์ต อะหยังเนี่ย สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเด้อเจ้า ใจ๊เงินสดซื้อตั๋วรถไฟบ่ได้เจ้า ต้องใจ๊การ์ดซื้ออย่างเดียวกับตู้น่ะ แต่ถ้าตังลุ่มรถไฟธรรมดาน่ะ ใจ๊เงินสดซื้อได้ หรือว่าไปซื้อกับเคาน์เตอร์ ใจ๊เงินสดซื้อได้ แต่ถ้าซื้อกับตู้ เงินสดใส่บ่ได้เจ้า ขอบอกนะคะ ใจ๊การ์ดซื้ออย่างเดียวเจ้า นี่ เออ เพิ่งจะหันน่ะ เปิ้นมาตั้งใหม่น่ะ แต่ก่อนมันจะมีนะ นี่นะ แต่ก่อนจะมีตู้อันซื้อตั๋วรถอัน ตั๋วอันเนี้ย ตั๋วเรือ เมื่อไรเรือจะมา รอเรือแป๊บนะคะ รอดูเรือแป๊บ